มั่งอีเอ้ย ใคร
หน้าตักใส่เลยลูก
ถ่ายคลิปวิดีโอไว้ด้วยนะครับ
เบียร์
ถ่ายคลิปวิดีโอ
ตักหน้าใส่ขวดลูกตักหน้าใส่ขวด
จะปล่อยลง YouTube
ตักหน้าใส่ขวดเลย ตักหน้าใส่ลูกตักหน้าใส่
ถ่ายคลิปไปด้วยนะครับถ่ายคลิปไปด้วยถ่ายภาพรวมไว้
ใครเต็มเต็มชูขวดเอาไปรับของรางวัลที่คุณครูเลยลูก
ถ่าย
ไอเบียร์ตักใส่เลยลูกไอเบียร์ตักใส่ตักหน้าใส่เลย
รางวัลท่านนายก
ตักน้ำใส่ขวดเลยลูก
รางวัลครับนายกเชิญมอบรางวัล
ใครเต็มแล้วจ่ายตังค์เลยลูก
ตักหน้าใส่ขวดเลยลูกตักหน้าใส่ขวดเลยลูก
คุณครูเลยครับ
มารับรางวัลทางนี้ครับ
ตักหน้านี่ใส่ลูกตักนี่ใส่ตักนี่ใส่มาใกล้ๆลูก ตักใส่เลยตักใส่เลย
เร็ว
เออน่ะตักใส่เลย
หาลูกถุงเลยครับ
มาพี่ภูมิ พี่ภูมิพี่ภูมิพี่เบิร์ดมาทางที่ พี่อีคิวมา
ตักเลยลูกตักเลย
ของรางวัลเลยลูก
เออน่ะตักน้ำแล้วใส่ขวดเลยลูกเออน่ะ
พี่ภูมิพี่เบิร์ด
เต็มหรือยัง
มาทางนี้ครับเชิญครับเชิญ
โอเคครับ
ที่นายกเลยครับที่ลุงนายกเลยครับไปที่ลุงนายก
ตักใส่เลยลูก
โอเคครับไปรับเลยลูก
ตักใส่เลย ตักใส่เยอะๆเลยลูกตักใส่เยอะ
มา
ๆตักใส่เยอะๆเลยนะตักใส่เยอะๆเลย
จะเอาสีไหนเพราะมันมีอยู่สองสีแค่นั้นแหละ บอกไปเอาสีไหนไม่ได้มีอยู่สองสีแค่นั้นแหละ จะเอาอะไร
เอาเลยตักใครเต็มเอา
ตักเลยลูกตักใส่เลยตักเต็ม
ไปรับของรางวัลเลยครับลูก
อันนี้เหลือไว้ให้ลุงกล่องนึงด้วยลุงจะไปใส่กับข้าว
ตักใส่เต็มๆเลย ตักใส่เต็มๆเลย ตักใส่เต็มๆขวดเลย
พี่เนเน่พี่เนเน่เชิญครับพี่เดลต้าเชิญครับ เชิญครับเชิญทางนู้นครับเชิญทางนู้นครับไปเลย
เอาเร็วใครเต็มไปรับรางวัลไปรับรางวัลเลยครับลูกมาละ
มาเลย
ครับ เก่งจังเลยลูก
มา
เอาขวดไปใกล้ๆไปใกล้
เลยนะเลย
พี่อังเปาเชิญ พี่อังเปาเชิญครับ
ๆตักใส่เต็มๆเลยลูกตักใส่เต็มๆไปทางนี้ลูก
พี่น้ำพุพี่น้ำพุพี่น้ำพุไปลูกไปที่ลุงนายก ไปเอาเลยลูกเอาเลย
ตักใส่เต็มๆเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตักใส่เต็มๆเลย เต็มขวดเลยเต็มขวดเลย
พี่ภูเขาไป โอเค
ตักใส่เต็มๆเลยลูกใกล้ๆ
พี่นาวานี่เข้มแข็งมากนะ เพราะว่า วันที่เขา เขาก็สบาย
ตักใส่เต็มๆเลยครับ ตักใส่เต็มๆเลยครับ ตักใส่เต็มๆเลย
พี่น้ำชัย ยังอีกไหมยังมีอีกไหม
ตักใส่เต็มๆเลยลูก
ยังตักกันไม่เต็มสักเตื้อ
รุ่นมารยาทไทยลูก
มารยาทไทยใช่ไหม
ตักเต็มๆเลยครับ เดี๋ยวไปรับขนม
พี่ขวัญพี่เบียร์มีใครบ้างที่เหลือเนี่ย มีพี่เบียร์พี่ก้าวพี่ขวัญพี่เบน
เต็มๆเลยลูกเต็มๆเลย
ใครอีกอ่ะ อาจารย์พี่เจไดด้วยพี่เจไดด้ ย พี่เจได แต่ว่าพี่กวินกับพี่เอลินี่ พี่เอลิ
เต็มๆ เลยลูก เต็มๆ เลย จะเต็มแล้ว จะเต็มแล้ว
ไม่สนแล้ว รับรางวัลแล้วสบายมาก สบายมาก
จะเต็มแล้วครับ จะเต็มแล้ว อีกนิดนึง อีกนิดนึง อีกนิดนึง
ต่อไปเป็นการแข่งขัน ดูโพย ดูโพย
ไปรับรางวัลได้
ต่อไปเป็นการแข่งขัน
วิ่งเก็บ